โค้ชละ อิสระ ศรีทโล กุนซือทีมชาติไทยชุดซีเกม แต่งตั้งให้อิรฟาน ดอเราะ มิดฟิลด์จากบุรีรัมย์ และชาญณรงค์ พรหมศรีแก้ว มิดฟิลด์จากชลบุรี FC เป็นกัปตันทีม ในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา นอกจากนี้ยังมีลำดับถัดไปที่ทางโค้ชวางเอาไว้ประกอบไปด้วย โจนาธาน เข็มดี ทรงชัย ทองฉ่ำ ลีออน เจมส์ ในลำดับถัดไป ทั้งนี้สำหรับอิรฟานและชาญณรงค์ก็เคยเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดU23 ที่เดินทางไปคว้าอันดับ 4 ในรายการโดฮาคัพที่ประเทศกาตาร์เมื่อต้นปีมาแล้ว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ นัดแรกพบกับสิงคโปร์ วันที่ 30 เมษายนครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT ติดตามชมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยกันครับผม วันที่ 30 ครับ นัดแรก ไทยกับสิงคโปร์ ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยครับผม